กับทักทายสบายดีและก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเด้อสบายดีสมเศร้าๆมื้อนี้สาวฟองก็ห้ามาในบ้านพี่ละพี่น้องเอ้ยมางานแต่งบ่ซอนกับสาวๆละพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะเป็นมือห่อข้าวต้มพี่น้อง แต่มื้ออื่นเป็นมือพระสู้มื้อนี้กะกะเกมเอ็ดเอ็ด ข้าวต้มแล้วก็มี เต็มเครื่องเชื้อโต๊ะได้พี่น้องเอ้ย มีหลายอย่าง ที่เห็นเฮาเต็มงานแต่งดองละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสาวฟองก็สิไปเบิ่งเขาก่อน ตอนนี้ก็มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยละ พี่น้อง เพราะว่าคอยมาทั้งเจ้าบ่าวพี่น้องเอ้ย ทั้งเจ้าสาวนี่ท่านได้ไป ทั้งเจ้าบ่าวก็กำลังพระเดียว เต็มต้มข้าวต้มแล้วก็เอ็นน้ำข้าวปุ้นได้พี่น้องเอ้ย
จะลาเฮือนนี้กิน
ปลาชักโตยื่น สี่โต
เฮ้ยตามทางกลางมันนะ
อาโกกลางไปแกะ
เพิ่นจะเล็บอยู่บ่ เพิ่นจะเล็บโหเพิ่นอยู่
ว่าจะเอาโหมขึ้นเล็บมันอยู่นี่ดอก
เล็บโผมันก็เม็ดน้ำโน่เลย
เพิ่นหาถ้วยมาเจ้าโหมันอยู่ มีชุกกระยาไปกินโลก
เอาหุ่นเร็วเหรอ
คืนนี่ก็
ยังกินอยู่
ไล่กลางปลาบ่เฮ้ย หม้อใหญ่คือเก่าน้ำปุ้น ต่ำกลางมันเสื้อรุ่นโน่
รับจ้างหนาไม่เฮง
ปุ้นพี่น้อง
ช่างมันตาขี้ลายนี่เลยมาพอไม่มาบอก บ่รู้ตาขี้ลาย บอก มือเย็นก็ได้
เฮ้ยเขาแม่นั้นบอกกลับนะเป็นเยอะ
ต้มจะพอ
ปลาเดียวมาซอยเดียวพี่น้อง
โอ้ยแม่ยัง
เอ๊ะภาษาซอน สะซอนชาวชี เอ้านามสกุลกันเนาะสะซอนชาวชี
คนละสีได้
เดินซอยอันผักกะหล่ำเป็นเยอะข้าวปุ้น
แม่ เบิ้งได้ แม่เอาห้าคน
โทแม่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 อยู่ สสลัดบ่
พ่อพ่อพ่อ โมดาโต๊ะจ้าง
อ่ะตอนนี้ก็ซุ่มเคยกะ พอเดี๋ยวอยู่โคกินพี่น้องไอ้บัดนี้ เพ็นลมโง่เผาตัวนึงได้มื้อนี้ งานแต่งบ่ซอน
ชูเวลาเมาก็จะลืมกินก็บอกว่า หน้าห้องน้ำที่เลยชนะ ตัวชุกกินเดินไม่ได้พูดคือกลุ่มเมื่อกันนะ เจ็บ นั่นแหละตัวจะได้ เพชรดารา
เขานะมันก็จะคำนึง เข้ากับมันเย็นละเย็นละเย็นเข้านะ แล้วมันการลูก
เข้าไป
เออบีเล่าบี เพราะ เนื้อพวกทำมา
เลขบ่เฮ้ย
เออชื่ออะไรขี้
สามพันซันบ่เฮ้ยนี่นะ
สามสิบขีด
สามสิบกีบบ่
พันตับตับพัน
ของแท้ได้นี่เลยแซ่บได้นี่เลย จุดอยู่นี่ได้แซ่บชิ้นโง่นะ
ร้านขี้รถ
ห้างก็สูงโพดพี่น้องเอ้ยหึ่นก็ไม่ได้ คอยอยู่ทางตารางพี่ละ
ไม่มี
เคยก็เต็มห้าง
ไม่มีหัวจิกเข้าวะ
มีหมูตัวนึงกับโง่ตัวนึงพี่น้องเอ้ย กินงันมื้อแรง ส่วนมื้ออื่นก็มีอีโง่ตัวนึง หม้อต้มเครื่องในทอดสลด อันนี้ไส้มันพี่น้อง
อังโก้ไปหันบ่
หม้อต้มเครื่องในพี่น้องเอ้ยนี่ เป็นแต่แซ่บแท้ ปิ้งเจ้าแม่ชะนุยนะ <laughs> เจ้าปิ้งเจ้า ปิ้งจีนบ่ ปิ้งเจ้าเดี๋ยวเนี่ย ที่ที่เริ่มปิ้งเจ้านั้น
อันนี้ปิ้งเขากะ
อันนี้ปิ้ง
ปิ้งเขากับปิ้งชีส ปิ้งมาหัวใจมันแน่แซ่
อืมยาปิ้งมาหัวใจ
เออ
แต่คอยจะปิ้งจีนพี่น้องเอ้ย
เออ
ต้นบักไง
เรื่องอะไรเลยอันตับนะบอกเรื่องแม่เป็นถึงแล้ว
เป็นแซ่บเลย
โอ้คอยดู จะโก้เพิ่นแล้วไม่ชุบ
อันเพิ่มปิ้งตับมันนะเฮ้ย
จะโก้เพิ่นแล้วไม่ชุบจะไปในมือผีล่ะ ไม่ได้กิน
เอาทั้งนั้นลงนะเนี่ย
เอาทางนี้
เออ
นี่แม่ว่าไปคอนี่ก็ไปชุบเลย ก็ด้านชุบไปเลย เดี๋ยวไผ่ อย่าเพิ่มเขาย่านี่เลยยังปิ้งค่ะไม่ปิ้งในเล่นอยู่
ชุกแล้วบ่เฮ้ย ต้มข้างในเฮาป้าต้ม
ตู้ก็น้อยดิ
ชุกแล้วบ่
ย่างให้กับน้ำตก
อืมแม่นพอดีแซ่บ
มาน้ำตกตัวสิ อะไรชุดจับไหม
หมออันคอยได้ไหนบ้าอย่าไปเทเขาได้
แม่นบ่มีบ่ซื้อนะ
เออมี ซื้อฟองข้างในอยู่นี่
นั่น อันนั้นเออ เป็นยำใด
ไปเสียผาหันนะจ๊ะ
เอ้ย
เอาบ่ อ่ะ มาทางมีกูแทนนะมึงมักอะนะ มักกูแทน กูใช่แทนนะ
เอาเลย
เฮ้ยใส่ชุดมันนะเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่เฮ้ย เฮ้ย ข้างมันอ่ะ เลยไหน เฮ้ยพูดต้องข้าง เอามาดู
เดี๋ยวเลยเฮ้ยหม้อปุ่งหม้อย่อบ่ นึ่งข้าวไปน้ำไปกินไปน้ำ
ได้น้ำนี้
ด้านสโต๊ะจังเลย อันทางเจ้าบ่าวเสือคืออะไรมีลูลาปันเลยแล้วเนาะ ทางเจ้าสาวเพลลูลา ทางเจ้าบ่าวมีบัตรเซิน ยิ้มได้ปื๊ด ขะโลนขะโลนแม่โค
แล้วก็พอมีห้าตลอดค้าเป็นต้นเอาใหม่ไป เออขายมันต้นน่ะก็ล่นแก่งกับมืออยู่ได้
รอดอยู่บ่มื้อแรกนี่
จังว่าได้อยู่บ่เลยเนาะ
ลงล่านขะโลนหม้อกะ
เรียกมาชื่อบ่
<laughs> โพดแล้ว
เบาสุดมีเป็นตะได้เลิกบ่เลิกได้มื้อแรงเลย
เบิ่งได้พี่น้องพื้น หากะมาพื้นนี่นะ พ่อใหม่แล้ว
มา เบอร์มือแห้งเด้
ค่อยละมาแต่เสาปู
หาเขาล่นก็เบิ่งแน่เบิ่งแน่
ชิเลิกก็พอปึ๊ดก็
มันชาน่ะ
ก็พอปึ๊ดเมื่อหามเมื่อนี่
ว่าเนาะ
<laughs>
อ่ามีไม่ได้เลย ห้ามไม่ได้
พี่น้องเสื้อพักบัด
เกมก็ซ้ำท่าก็
ได้แค่รถเสื้อจะเนาะเฮ้ยสีสันงามเนาะ
คนนะนะ คนนะนะ
โอ้ย อันนี้เนี่ยเอ็ดเลยนี่นะเฮ้ย
โคกระดูกเฮ้ย
โคอบบ่ อันนี้นะหม้ออบ มีหม้ออบกับหม้อดาด
น้อยนะ ยาม ยามเป็นตาหัน
อันนี้กระดูกโง่บ่ โอ้ปิ้งก็เป็นแต่แซ่บนี่เนาะ สุกแล้วบ่ อันนี้นะปิ้งเสื้อผ้าควันพี่น้อง ตับหมูมันสันหมูปิ้ง เป็นอะไรสาวโนล่า ควันบ่
จุ่มมัน
ทางไฟซ้ายน่ะหลายคนอยู่ได้ ได้ยินมันแม่น้องจันดีเพิ่นเว้าทางอันผู้หญิงนะค่อยไม่ได้ไป แม่น้องจันดีไปเว้าประมาณสิบคน ทางไฟซ้ายน่ะหลายเนาะเฮ้ย ก็ว่าทางไฟหญิงน่ะมีหลาย
สายญาติพี่น้องหลาย
เออ อันนี้นั่นเป็นชิ้นหมูพี่น้องกระดูกหมูอันนี้ก็อบคือเดียว
เบิ่งหาลูกก่อนตั้งลูก เฮ้ย แล้วยังลงมาหาไม่อีก ขึ้นรถ มานุ่ม ไปเป็นลา ดอง ดาก็นึก ขึ้นมาแค่ ละมูนะไม่ได้ว่าผู้ยังอยู่ หน้าหาผู้ตั้งเก็บ แล้วเราบอกมักนะ เริ่มมันนี่อันนั้นบ่อันมักนั่นบ่มันนี่ ตึงตัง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 ตึงโคเลยนะ
นี่เดี๋ยวจะมาแล้ว
หาเงินดองมื้อแรงมานี่ก็ทำนี่ก็อยู่หาเพื่อนแน่ก็แถว
งานประสอนนี่เลยบ่สอนมันหน้า
บ่สอนบ้านหน้าบ่ แม่นบ่
ภาษา
บ่สอนชาวนาหรอวะเฮ้ยเออ
ไปเอาผีกัน สอนตานา
อย่าเบิ่งเจ้าสาวฟอนนี่นะเฮ้ย อ่าไม่เห็นเจ้าสาวฟอนจักเธอ
พอดีจะบอก
<laughs> มาเลอเจ้านะแม่จันดีเออ
จ้ะ ยังอยู่จ้ะ
ปีหน้าบ่
ปีมีเงิน ปีนี้ฉันละมีเงิน
ตอนนี้ก็พอเดี๋ยวจกเข้าพี่น้อง จกเข้าเสื้อกล่องแล้วก็สิได้ไปยายเสื้อโต๊ะ สาวเอ้ย
เฮ้ยแม่สาตกไม้แล้ว
อะไร อันนี้เฮามาเบิ่งทางไฟยิ่งพี่น้องเอ้ยป้าโตจัดยิ่งใหญ่มาเบิ่งทางเฮิรนสักษา แต่เฮิรนทางเฮิรนเจ้าบ่าวนั่นจัดธรรมดาพี่น้อง เฮิรนเจ้าสาวนั่นจัดเต็มที่เลย เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งทางในเฮิรนก่อน เดี๋ยวเลิศเจ้าสาว เอองามเลยเนาะเจ้าสาวมานี่ คอยอยากมาเคยเจ้าเดี๋ยวนี้ อยู่ทางเจ้าบ่าวพุ่น หักแล้วค่อยกะ มาหาเงินดอกอีก อือ อือ คือละงามบลี โอ้ยเจ้าบ่าวเฮแล้ววันนี้นะ เออเจ้าบ่าวเฮอีแพ้เจ้าสาว